สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวแกะกล่องนะ แต่ว่า
แกะกล่องแกะไปแล้ว
แกะไปแล้วเมื่อกี้นะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ สั่งมาจาก TikTok Shopping นะครับ TikTok Shopping
ลองดิเปิดดิ
ราคา หกร้อย กว่าบาทนะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่น คล้ายๆเครื่องดูดในรถยนต์นะครับ แต่ว่าเป็นปลั๊กแบบเสียบไฟบ้านนะครับ
ลองก่อนสิเฮ้ยได้ได้ได้อ๋อรับไปก่อน
อันนี้คือ เราจะมาทดลองนะครับ
เฮ้ยแรงนะ
โอ้โห ลมแรงมากเลยนะครับ แรงกว่า แรงกว่าพัดลมที่บ้านอีกนะครับ ลม ลมดูด โอ้ย
เฮ้ยแรงนะ หรือว่ามันแรงแค่ตอนแรก
ดูสังเกตจากการดูดนะครับ โอ้โห แบบว่า ผ้านี่ติด ดูด ฝุ่นผ้านะครับ ผ้านี่ติดมากับเครื่องดูดฝุ่นเลยนะครับ ดู แล้วลองลองยกขึ้นดูดูดูมันยกขึ้นมันดูดขึ้นนะครับ ดู โอ้โห ลมแรงมากเลยนะครับ รุ่นนี้ เสียงก็พอรับได้นะครับ ก็ไม่จัดว่าดังมาก และก็ไม่จัดว่าเบาเกินไปนะครับ ถ้าเสียงเบาๆก็น่าจะเสียงไม่ค่อยมีแรงนะครับ อันนี้ปรับได้กี่ระดับนะ
ไม่รู้สิไม่รู้เลยออกยังไง
ใส่เบอร์หนึ่งเบอร์สองได้ไหม ไม่ได้เนาะ
อยากเห็น my face
อันนี้อุปกรณ์ของแถมนะครับ มีพวก ก็ พวกข้อต่อนะครับ พวกข้อต่อ พวกแปรงทำความสะอาดนะครับ ไว้สำหรับเชื่อมต่อ
อันนี้คืออะไร
หลายๆอย่างนะครับ
อันนี้อะไร
ส่วนอันนี้ก็ด้ามต่อแบบยาวนะครับ
อะไร นี่
ขอดูสภาพเครื่อง อันนี้เป็น
อะไรอ่ะ
ตัวกรองนะครับ กรองฝุ่น ฝุ่นไม่เข้าเครื่องนะ ฝุ่นจะมาเข้าตรงนี้ แล้วตรงนี้เป็นที่เก็บฝุ่นแบบใสนะครับ ทำให้เรามองเห็นฝุ่นนะครับ อันนี้สามารถเอาไปดูดในรถยนต์ได้นะครับ แต่ว่า ต้อง เอาปลั๊กไปไปด้วยนะครับ เสียบกับรถยนต์ไม่ได้นะครับ
เออเป็นสิ่งที่เธอเลยความน่าแบบ
โอ้โห ดูค่าฝุ่นตะกอนที่เข้ามาข้างในนะครับ ดูตรงนี้ เยอะมากเลยนะครับ อันนี้นะครับ แบรนด์ ไปหาดูใน TikTok Shopping ใน Lazada Shopee ก็มีนะครับ อันนี้สเปคเครื่องนะครับ
เปลี่ยนยังไง
มันดูดแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะเอาไปลองดูดในรถยนต์ดูนะครับ ว่ามันจะดูดเบาะได้สะอาดสะอ้านขนาดไหน
อันนี้เปลี่ยนยังไง
เปลี่ยนอะไรเขาเคาะออก
ไม่หรอ ไม่มันต่อ
ก็แค่นั้น
ก็มันก็ต้องมีสำรองมั้งปะ
ก็ ไม่มี มีอันเดียว มีให้อันเดียว ล้างเอา เอาแปรงถูแปรงสีฟันถูก็ได้
ล้างได้ที่ไหนล่ะ เอาไป
ก็อันนี้ผมซื้อมาดูดขนหมาขนแมวโดยเฉพาะนะครับ ที่นอนมีแต่ขนหมานะครับ ก็นอนดมขนหมาไปทุกวันนะครับ วันนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องดูดฝุ่นมานะครับ
คุณไม่ได้ตัดสินใจค่ะดิฉันค่ะ
โอเคนะครับ หลังจากเลื่อนสไลด์สไลด์สไลด์ไปใน TikTok นะครับ ก็มาเจอเครื่องนี้นะครับ ราคาหกร้อยกว่าบาท ซึ่ง ราคาก็ ไม่ได้แพงมากนะครับ ก็พอรับได้นะครับ อันนี้ผมจะมาซูมให้ดูพวกขนหมานะครับ นี่นะครับ ขนขาวๆ จริงๆขนหมาเต็มที่นอนเลยนะครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูก่อนดูดนะครับ อันนี้ดูดไปแล้วก็สะอาดสะอาดนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้เป็นการดูดเทสนะครับ ยังไม่ได้ดูดเอาจริงเอาจังนะครับ ก็สรุปว่า เครื่องดูด ตัวนี้นะครับ แรงดูดดีมากนะครับ ตรงด้านข้างนี้มันดูดเข้ามาแล้วมันก็ปล่อยลมออกตรงนี้นะครับ แล้วลมที่ปล่อยออกนี่เป็นลมร้อนนะครับ อย่างกระไดเป่าผมเลยนะครับ เหตุผลที่มันร้อนเพราะว่ามอเตอร์มันต้องหมุนด้วย ความรวดเร็วพลังพละกำลังมหาศาลนะครับทำให้มอเตอร์มันร้อนนะครับ ลมที่ออกมาก็จะกลายเป็นลมร้อนนะครับ มันมีแรงดูดเยอะมากเลยนะครับ ผมก็ขอจบการรีวิวเครื่องดูดฝุ่นเพียงเท่านี้นะครับ ที่เหลือก็อุปกรณ์เสริมก็ ประมาณนี้นะครับ ผมมารีวิวแค่ความแรงนะครับ ตรงนี้ก็สามารถดัก ฝุ่นตะกอนไว้นะครับ ว่าไม่ให้ฝุ่นมันไหลย้อนกลับนะครับ เป็นตัวดักฝุ่น ก็ไปแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ